ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะครับยังไง เอาโพยเก่าๆเลย ดึกดำบรรพ์ นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับในดวงชะตาก็ยินดีต้อนรับนะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตนะครับเรื่องราวต่างๆวางแผนทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็ปัญหาอุปสรรคอื่นๆนะครับท่านจะได้นำไปหาใช้ประโยชน์จากข้อมูลหลักสถิตินะครับไม่มากก็น้อยที่อาจารย์จะมาบอกนะในคลิปให้คุณไประมัดระวังนะครับ ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับคือการใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะครับจะต้องมีสติสติไม่พอต้องมีสตังไว้ด้วยสำรองไว้นะ เยอะเผื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต เจีย นมเย็นก่อน แหม หวานจนเชื่อมไส้ <laughs> สักหน่อยนึง นะก็มีของดีมันก็ต้องมีความสุขใช่ไหม พวกนี้มันสบายสบายสบายไม่ได้ ราคาสูงอะไรมากมายคุณสามารถทำได้ คุณไปเอาน้ำหวานเฮลูบอยมาแหมไม่อยากจะพูดนะน้ำหวานเฮลูบอย คุณไปวัดดูได้เลยอ่ะคือไม่ได้อะไรนะ สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหน้ำหวานเฮลูบอยนี่ข้นมากนะ เยลลี่ข้นมากเวลาจับขวดนะสมัยก่อนนะ แต่ในนี้ <laughs> ทำไมมันรู้สึกว่ามันใส <laughs> อันนี้แล้วแต่ไม่เกี่ยวแล้วคุณเพื่อน มันก็เป็นไปตามปริมาณเนี่ย เศรษฐกิจนู่นนี่นั่นวัตถุดิบต่างๆนะ เพื่อนก็ฝากให้ดูบอยหน่อยนะเอาข้นๆหน่อยนะจานจะได้กินแล้วมันไม่หวาน <laughs> อันนี้จะไม่ขาดคาร์เนชั่นนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาว นะ ที่จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ย นะคำคลิปคำพยากรณ์ดูดวงชะตาในรายเดือนเนี่ยคำพยากรณ์ของอาจารย์ทุกคลิปเนี่ยล้วนมีของเสมอ และของดีด้วยและแม่นที่สุดใน3โลกด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจจะมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโดยละเอียดดูดวงส่วนตัวเนี่ยให้คุณติดต่อมาตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับตามนั้น นะนู่นนี่นั่นจองคิวดูดวงชะตาตามคิวไม่ต้องห่วงนะครับใครมาก่อนได้ก่อนและจะเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมดวงชะตาให้ร่ำรวยดูเลขศาสตร์ดูตัวเลขต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยเนี่ย แต่ก่อนหลายคนมาดูดวงชะตาอาจารย์นั่นถามเรื่องบ้านเลขที่ ก็พยากรณ์ทายไปตรงทุกคนน่ะแม่นทุกคนแต่ทุกคนลืมถาม ทีหลังถามอาจารย์เนี่ยจะได้บอกให้ ใช่ไหม <laughs> แล้วจะแก้ยังไงให้อยู่แล้วรวยนี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะก็จะบอกให้ว่าอยู่แล้วรวยต้องทำอย่างไร นะครับคุณจะประสบผลความสำเร็จนะครับถ้าเร็วที่สุดอย่างน้อยเนี่ยนะก็3 เดือนประมาณนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นนะครับขอแจ้งนะครับคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำนวณดวงดาวนะครับตามวันเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณไปเนี่ย นะครับก็เป็นการคำนวณพยากรณ์นะครับในช่องของอาจารย์นะครับเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นของท่านอื่นเนี่ยไม่รู้สำนักอื่นไม่รู้อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับแล้วก็แจ้งนิดนึงว่าถ้ามีท่านใดสงสัยเนี่ยนะครับเอา ข้อมูลจากที่อื่นมาถามอาจารย์เนี่ยอันนี้อาจารย์จะไม่ขอตอบนะครับ นะถ้าคุณสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็ไปถามนักพยากรณ์ช่องนั้นๆนะครับนะ แต่ในส่วนของอาจารย์เนี่ยนะครับให้คุณติดต่อมาดูดวงชะตาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายและพูดทุกอย่างนะครับให้คุณเข้าใจได้ในดวงชะตานะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศี ก็จะมีอยู่แค่3ดวงเท่านั้นจะมีดวงเดียวซึ่งเดินหน้าเสิร์ชนะครับแล้วก็มนก็คือดาวพุธเนี่ยพุธปีนี้เดินเร็วนะครับไม่ต้องห่วงนะแล้วมาพูดถึงดวงดาวดวงแรกก่อนเลยนะครับนะว่าจะมีดาวอะไรย้ายบ้างก็คือจะมีดาวพุธพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชในวันที่4กรกฎาคม 2566 นะครับช่วงเวลา 22:59 น.เนี่ยพุธนิเสริฐเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตดาวเกตเนี่ยจะอยู่ประมาณ2เดือนดาวเกตเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่14กรกฎาคม66เวลา 16:46 น.คุณก็ดูตามรูปดวงดาวข้อมูลบนหน้าจอ นะครับเกตย้ายไปไหนก็เข้าสู่ราศีกรกฎ งั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยสำคัญ นะครับหรือทั้ง12ราศีก็ด้วยให้ทำพิธีสวดบูชาเทวดาพระเกศรับส่งจะเป็นมงคลเพราะดาวเกตที่อาจารย์บอกเสมอว่าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ และในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพรสวรรค์ญาณวิเศษต่างๆนู่นนี่นั่นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองดวงชะตาให้คุณประสบความสำเร็จนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายทุกเดือนนะเดือนละครั้งย้ายปั๊บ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 นะดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยวันที่17กรกฎาคม2566เวลา 14:53 น.เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยราศีกรกฎเหรอโอ้ดีนะเงินมาใช่ไหม แล้วราศีอื่นเดี๋ยวว่ากัน นะครับต่อมาก็คือดาวพุธอีกพุธนี้ก็จะเดินมนนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณเนี่ยดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นักจังงังบ้างนักจังงังก็ไม่รู้จะเดินไปจังไหนนะครับพุธมนเนี่ย23กรกฎาคม66เวลาเที่ยงคืน31นาทีพุธมนเข้าสู่ราศีสิงห์ เป็นมหาจักรเป็นราชาโชคดีในดวงชะตาหมายถึงคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกสุดท้ายคุณก็จะประสบผลความสำเร็จได้รับโชคลาภเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับในเรื่องการโคจรของดวงดาว นะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่1นะจนถึงวันที่31กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีไคลแม็กซ์ก็ดูตามรูปปกได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้ช่วงท้ายคลิปนะอันนี้มาพูดถึงดวงชะตานะครับตามลัคนาราศีกันก่อนเลยนะชาวลัคนาราศีมีนนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาตั้งแต่19เมษามาอยู่ในภพการเงิน นะครับถือว่าคุณเนี่ยจะได้เงินจากงาน นะแล้วก็จะหาเงินหาทองเก่งด้วย นะครับและลูกศิษย์ของอาจารย์หลายคนเนี่ยนะก็ติดต่อในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จได้งานกันได้งานทำกัน นะครับก็หลายคนบางคนได้เซ็นสัญญาโครงการงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับซึ่งมีผลกำไรที่ดีในดวงชะตา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการลงทุนทุกอย่างเนี่ยก็ต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนนะครับอาจจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับคอยแนะนำนะหรือที่ปรึกษาในด้านต่างๆเนี่ยก็รวมถึงเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยFC ลูกศิษย์ของอาจารย์มาปรึกษาในเรื่องของธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตาเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยยังไงยังไงก็ดียาวไปเลยประมาณ5ปีเต็มนะครับในดวงชะตาของชาวราศี มีนนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้อิทธิพลดาวที่จะย้ายดวงแรกเดินหน้าเสิร์ชก็คือดาวพุธพุธเนี่ยเดินหน้าเสิร์ชในวันที่4กรกฎาคม66เวลา 22:59 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพปุตตะ นะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับแต่ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งต่อเติมบ้านให้ดูดีดูใหม่ดูสวยตลอดเวลานะครับเพื่อรับโชคลาภนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านใหม่ๆเนี่ยโอ้โหขาวสะอาดโชคลาภชอบจะวิ่งเข้าหาบ้านของคุณอยู่แล้วของชาวราศีมีนนะครับรวมถึงในเรื่องของความรัก ความรักในช่วงนี้คนรักคู่ครองของชาวราศีมีนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยคนรักคู่ครองของชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การไปทำศัลยกรรมไปฉีดโอท็อปไปดึงหนังหน้าประมาณนี้เสริมให้มีเสน่ห์ขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับจะมีความสุขในเรื่องของความรักด้วยนะส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอนะครับในเรื่องของความรักในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันของชาวราศีมีนนะคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบเจอในเรื่องของคนแนะนำให้รู้จักหรือเจอในแวดวงในด้านของการงานก็ได้ในสายงานที่คุณทำเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้พบเจอคู่ครองแล้วก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะครับในดวงชะตานะแต่ก็ไม่ควรที่จะรีบร้อนในเรื่องของความรักนะครับเดี๋ยวพอช่วงเนี่ยตุลาราหูมาทับคุณเนี่ย มันเป็นเงาแห่งกรรม คือ <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักนะใจเย็นๆนะครับยังมีเวลาอีกเยอะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกตนะครับดาวเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ 14 กรกฎาคม 66 เวลา 16:46 น.นะครับเกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ นะชาวราศีมีนเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกนะครับหรือคุณอาจจะไปขอบุตรขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสได้ลูกแฝดนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้ถ้าคุณมีโอกาสตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสได้ลูกแฝดอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตา นะครับนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยมักจะมีปัญหาอุปสรรคหรือความทุกข์เพราะบุตรเดือดร้อนหรืออาจมีเกณฑ์การพลัดพรากด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณได้ลูกแฝดมาเนี่ยก็ต้องทำพิธีนะในการแก้เคล็ดในดวงชะตาเพื่อจะได้ไม่มีปัญหามาในภายหลังนะครับนะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนดาวการเงินของคุณก็คืออังคารเนี่ยก็มาอยู่ในภพอารีเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าด้านการเงินได้เงินได้ทองอะไรมาก็แล้วแต่ให้พยายามเปลี่ยนแปลงเล่นแร่แปรธาตุไปเก็บเป็นทรัพย์สินเข้าไว้ดีที่สุดและมันจะอยู่คงทนยาวนานในดวงชะตา ในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าคุณถือเงินสดเนี่ยยังไงยังไงก็หมดแล้วก็จะมีคนอิจฉาชาวราศีมีนด้วยนะครับสู่พระไปเป็นอารีเนี่ย มีคนอิจฉาชาวราศีมีนนะเห็นคุณได้ดิบได้ดีไม่ว่าจะได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมักจะมีคนไม่ค่อยมีความพอใจ ก็อิจฉาชาวราศีมีนในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเห็นชาวราศีมีนมีกระตังก็ได้รวยใช่ไหม ชาวราศีมีนคุณจำไว้นะคุณอย่าปล่อยให้ตัวเองสู้ผอมนะคุณจะต้องปล่อยให้ตัวเองนี่เจ้าเนื้อเข้าไว้ ให้เหมือนกับกระปุกตั้งไฉอะดีที่สุดล่ำซำมีกินมีใช้แล้วน่ารักอีกต่างหากนะไม่ธรรมดาจะต้องเจ้าเนื้อนิดๆถึงจะดีนะครับ นะอันนี้ต่อมามาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ 17 กรกฎาคม 66 เวลา 14:53 น.อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะในดวงชะตา นะครับถือว่าในช่วงนี้จะมีปัญหาในเรื่องของบริวารหมายถึงในบริวารของคุณเนี่ยอาจจะไปพบเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพราะศัตรูวิ่งเข้าหาบริวาร นะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในช่วงแรกสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะ ของชาวราศีมีนก็ขอให้คุณอดทนทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุด จะประสบความสำเร็จนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพุธ พุธนี้ก็จะเดินมนดาวพุธนี้จะเดินมนเนี่ยนะครับในวันที่ 23 กรกฎาคม 66 เวลาเที่ยงคืน 31 นาทีพุธเดินมนก็เป็นมหาจักรเป็นราชาโชค อยู่ภพอาลี เพราะในดวงชะตาในช่วงนี้ชาวราศีมีนคุณจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด มีเหตุที่จะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่น ในเรื่องของงานก็ได้เดินทางบ่อยในช่วงนี้ นะครับในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่สัญญาหุ้นส่วนต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับถ้าชาวราศีมีนในช่วงนี้คุณจะลงทุน ร่วมหุ้นส่วนกับใครเนี่ยจะยังไม่ค่อยเป็นผลดีนักในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นควรทำของตัวคุณเองเนี่ย ถึงจะดีนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของการติดต่อสื่อสารคำพูดคำจาไว้ด้วยนิดนึงถ้าจะทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆเนี่ยควรอ่านก่อนเซ็นนะครับเป็นการดีของชาวราศีมีนนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเลยกันเลยนะครับพระจันทร์ก็จะเพ็ญเนี่ยในวันที่3กรกฎาคม66เวลา 18:03 น.เนี่ยพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีธนูในภพกัมมะ คุณจะดีในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จนะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ และพระจันทร์ก็จะดับพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่18กรกฎาคม66เวลา 01:25 น.เนี่ย พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกรกฎในภพปุตตะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆสิ่งใหม่ๆก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนิดนึงปัญหาซึ่งอาจจะเกิดจากผู้หญิงด้วยเช่นกันของชาวราศีมีนก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ว่า ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมจากที่จะได้คำนวณมาเนี่ย นะครับในวันที่1กับวันที่2เนี่ยให้ระวังปัญหาในเรื่องของบริวาร ในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับอาจจะมีการเสียหายอุบัติเหตุต้องระวังนิดนึง นะแล้วก็วันที่10 ถึง 13อันนี้ต้องระวังในเรื่องของอาริและศัตรู10 1 10 11 12 13ให้ระวังในเรื่องของอาริและศัตรู นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเสียทรัพย์ต้องระวังนะ แล้วก็วันที่15นะครับ วันที่15เป็นต้นไปเนี่ยเป็นไคลแม็กซ์สำคัญนะ15เป็นต้นไปก็คืออิทธิพลดาวพระเสาร์โคจรพักองศา นะครับดาวเสาร์พักองศาเนี่ยนะครับเดินถอยหลังไม่ใช่เดินถอยหลังข้ามราศีนะอยู่ในราศีกุมเนี่ยแหละนะครับในภพวินาศนะก็เป็นเกษตรในดวงชะตาดาวบาปประเคราะห์อยู่ในภพที่เสียนะลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันถ้าดวงชะตาคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดปัญหาต่างๆจะไม่ส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีนมากนัก นะครับเสาพักองศาเนี่ยนะไม่ใช่พักเดือนมิถุนายนนะเดือนมิถุนาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่คำนวณออกมาแล้วแต่ของจริงคือกรกฎานี้นะครับตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมเป็นต้นไปยาวนานต้องระมัดระวังนิดนึงเสาพักเนี่ยตามคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเสาพักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะเสาพักจำเพาะไว้4ราศีจะมีราศีเมษพฤษภธนูแล้วก็มีน นะครับในดวงชะตาแต่เสาตอนนี้อยู่ที่ราศีกุมใช่ไหม เป็นเกษตรในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไรนะแต่ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งอารมณ์และความรู้สึกของคนเรามากกว่าในดวงชะตา นะครับมันจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง นะไม่ค่อยมีความอดทนกันสักเท่าไหร่จะส่งผลให้เป็นคนที่ดื้อชอบเอาชนะ คนนะครับความอดทนอาจจะมีน้อยคือต่างคนต่างไม่ฟังกันอะเถียงกันไปเถียงกันมานะม็อบนู้นม็อบนี้สุดท้ายก็ต้องลงถนนทั้งคู่ แต่สุดท้ายแล้วก็บรรลัยทั้งคู่เหมือนกัน นะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะครับใจเย็นมีสติเข้าไว้ นะครับอาจารย์ถึงได้เตือนเสมอไงเห็นโจรทำชั่วอย่าไปทำชั่วตามเขา นะครับปัญหาวุ่นวายต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมากี่ม็อบแล้ว ทุกอย่างก็กลับมาลูปเดิม ไม่ไปไหน นะกฎแห่งกรรมก็เวียนไปเรื่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของประชาชนเนี่ยอยู่ที่การเลือกตั้ง คุณไปเข้าคูหาเนี่ยไปกาเนี่ยปั๊บ คุณก็เลือกพรรคที่ชอบ นะพรรคไหนที่แบบมันเลือกแล้วปัญหามันเยอะจริงวุ่นวาย คุณก็อย่าไปเลือกมัน นะครับคุณก็กาพรรคที่คุณชอบ นะแต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยบอกได้เลย พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอนในดวงชะตา เพราะอาจารย์คำนวณมาแล้ว นะครับรัฐบาลชุดนี้ เอาตรงๆเลยอยู่เนี่ย2 ปีเต็มๆก็ถือว่าเก่งแล้วนะ2 ปีเนี่ยถือว่าลากเลือดนะ ทำงานในช่วงนี้เนี่ย ไม่ง่ายนะครับ <laughs> มันจะติดขัดอุปสรรควุ่นวายไปหมด ก็แล้วแต่นะ งั้นเสาพักก็ต้องระวังความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันระวังในเรื่องของโรคระบาดปัญหาด้านสุขภาพโรคเก่าจะกำเริบนะครับ ภัยทางธรรมชาติก็ต้องระมัดระวังอย่างที่อาจารย์ได้พยากรณ์บอกไปเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยราหูเสียติดพิษนาค เคยเตือนแล้วระวังภัยธรรมชาติภัยทางน้ำเห็นไหมก็มีแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นอันนั้นแค่ธรรมดานะเล็กน้อย นะครับให้คุณดูในเดือนกรกฎาคมเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตา นะครับก็อย่าประมาทฟังกรมอุตุนะ ไม่ใช่นอนกันอุตุนะฟังกรมอุตุหน่อยว่าเหตุการธรรมชาติเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากด้วย นะ โอเคอันนี้ ของชาวราศีมีนเนี่ยเสาไปเป็นวินาศก็มันเป็นปัญหากรรมเก่าความเสียหายนะคือถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรลึกลับ ซับซ้อน ไม่ได้ไปทุจริตคอร์รัปชัน มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะ แต่ถ้าคุณไปทุจริตคอร์รัปชันก็ระวังนิดนึงมันอาจจะผุด ขึ้นมานะครับแต่ โอเคเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่15ก็คือวันที่18 19 20ยาวไปจนถึงวันที่27ให้ระวังอุบัติเหตุสุขภาพคู่สัญญาไม่ค่อยดีนะครับบริวาร แล้วก็วันที่23ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยในดวงชะตาคุณมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียง นิดนึงในดวงชะตานะครับในเรื่องของคดีความ นะนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ถ้าไทยทำงานเกี่ยวข้องกับ ข้าราชการเป็นนักกฎหมายเป็นอะไรมันก็ถือเป็นงานอยู่แล้วใช่ไหมก็อาจจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบทำก็ได้ในดวงชะตาในช่วงนี้นะ โอเคอันนี้ครบ นะครับของชาวลัคนาราศีมีนแล้วนะครับก็อย่าลืมขอให้ชาวราศีมีนทุกคนเนี่ยโชคดีประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ ใจเย็นๆเข้าไว้ดีที่สุด นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ